สิบ อันดับ SCP ที่เป็นมิตรกับมนุษย์มากที่สุด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ สมุดภาพตำนานโลก วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอีกด้านของ SCP Foundation กับ สิบ อันดับ SCP ที่เป็นมิตรกับมนุษย์มากที่สุด ใครว่า SCP จะต้องน่ากลัวเสมอไป ในองค์กรลับแห่งนี้ยังมี SCP อีกหลายตัวที่เป็นมิตรและน่ารัก บางตัวอาจจะแปลกประหลาด บางตัวอาจจะน่าเอ็นดู และบางตัวอาจจะทำให้คุณต้องอมยิ้ม เตรียมพบกับเหล่า SCP ที่จะทำให้คุณเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับโลกแห่งความมืดมิดของ SCP Foundation ไปอย่างสิ้นเชิง กับอันดับที่ สิบ SCP ห้าสองเก้า Josie เริ่มต้นกันที่อันดับ สิบ โจซี่เป็นแมวเหมียวที่ไม่มีครึ่งหลังแม้จะดูแปลกประหลาด แต่โจซี่ก็เป็นแมวที่ขี้เล่นและเป็นมิตรเหมือนแมวทั่วไป มันสามารถเคลื่อนที่และใช้ชีวิตได้อย่างปกติ แถมยังชอบเข้าไปคลอเคลียร์กับเจ้าหน้าที่อีกด้วย อันดับ เก้า SCP หนึ่งสามหนึ่ง The iPod The iPod ซึ่งประกอบไปด้วย SCP หนึ่งสามหนึ่ง เอ และ SCP หนึ่งสามหนึ่ง บี พวกมันมีรูปร่างคล้ายกับหยดน้ำขนาดใหญ่สีส้ม มีดวงตาสีดำใหญ่หนึ่งคู่ และสามารถลอยไปในอากาศได้ พวกมันจะแสดงความอยากรู้อยากเห็นและชอบติดตามเจ้าหน้าที่ไปทั่ว ใครจะไปคิดว่า SCP จะน่ารักได้ขนาดนี้ล่ะใช่ไหม อันดับ แปด SCP เก้าเก้าเก้า The Tickle Monster The Tickle Monster เป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายวุ้นสีส้มขนาดใหญ่ ที่ชอบเข้าไปกอดรัดและจั๊กจี้ผู้คน ใครก็ตามที่ถูกมันสัมผัสจะรู้สึกถึงความสุขและหัวเราะออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ ถือเป็น SCP ที่สร้างความสุขให้กับทุกคนจริงๆ จนผมนั้นแทบอยากจะมีมันไว้อยู่ที่บ้านสักตัวเลยแหละ อันดับ เจ็ด SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด Builder Bear Builder Bear ตุ๊กตาหมีที่มีชีวิตและสามารถสร้าง SCP อื่นๆที่มีขนาดเล็กกว่าได้ แม้ SCP บางตัวที่มันสร้างอาจจะเป็นอันตราย แต่ SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด เองนั้นเป็นมิตรและไม่มีท่าทีคุกคามใดๆ มันชอบเล่นกับเจ้าหน้าที่และสร้างสิ่งของต่างๆให้มาเป็นของขวัญ ผมเริ่มอยากให้มันสร้างของขวัญหลอนๆให้กับผมจริงๆ อันดับ หก SCP ห้าสองสี่ Water the Omnivorous Rabbit มันเป็นกระต่ายสีขาวที่สามารถกินทุกอย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นโลหะ ไม้หรือแม้กระทั่งวัตถุอันตรายต่างๆ แม้จะแปลกประหลาดแต่ Water ก็ไม่ได้เป็นอันตรายต่อใคร และยังเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักของเจ้าหน้าที่ไปอีกด้วย ก็ไม่แน่กระต่ายบ้านคุณอาจจะเป็นเจ้า Water ก็ได้ อันดับ ห้า SCP สองสองเก้าห้า มิสเตอร์ Forgetful Phone ซึ่งเป็นโทรศัพท์มือถือที่เมื่อใดก็ตามที่มีคนโทรเข้ามา จะมีเสียงผู้ชายที่เรียกตัวเองว่า มิสเตอร์ Forgetful พูดคุยกับปลายสายด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตรและสุภาพ แม้ว่าจะไม่รู้ว่า มิสเตอร์ Forgetful คือใครหรืออยู่ที่ไหน แต่การสนทนากับเขาก็มักจะสร้างความสุขและเสียงหัวเราะให้กับผู้คนรับสาย ไม่แน่เบอร์แปลกที่โทรเข้ามาหาคุณอาจจะไม่ใช่ call center แต่อาจจะเป็น มิสเตอร์ Forgetful ก็เป็นไปได้ อันดับ สี่ SCP หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่ง Human Go Home Human Go Home บ้านหลังหนึ่งที่เต็มไปด้วยข้อความและภาพวาดที่สื่อถึงความเกลียดชังมนุษย์ อย่างไรก็ตามเมื่อมนุษย์เข้าไปในบ้าน ข้อความและภาพวาดเหล่านี้จะเปลี่ยนเป็นข้อความต้อนรับและภาพที่สวยงามแทน แสดงให้เห็นถึงความปรารถนาดีซ่อนอยู่ภายใน บางที SCP หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่ง อาจจะแค่เหงาและต้องการเพื่อนก็เป็นได้ ผมก็หวังว่าสักวันผมอาจจะซื้อบ้านที่เป็น SCP หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ในอนาคตก็เป็นได้ อันดับ สาม SCP สองหกหนึ่ง Pandimensional Vending Machine อันดับที่ สาม นี่คือตู้ขายของอัตโนมัติที่สามารถจ่ายสินค้าได้หลากหลายชนิด บางอย่างเป็นของกินที่อร่อย บางอย่างเป็นวัตถุที่มีประโยชน์ และบางอย่างก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ แม้ว่าจะไม่รู้ว่าสินค้าเหล่านี้มาจากไหน แต่ SCP สองหกหนึ่ง ก็เป็นแหล่งรวบรวมความบันเทิงและประหลาดใจให้กับเจ้าหน้าที่ และไม่เคยมีรายงานว่ามันสร้างอันตรายใดๆ อันดับที่ สอง SCP หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง Ronald Reagan Cut Up While Talking หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นั้นเป็นวิดีโอเทปที่บันทึกการปราศรัยของอดีตประธานาธิบดีสหรัฐโรนัลด์ เรแกน แต่ในวิดีโอนี้เนื้อหาของการปราศรัยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ และบางครั้งก็กลายเป็นเรื่องราวที่ไม่มีเหตุผลตลกขบขัน แม้ว่าจะดูแปลกประหลาด แต่ SCP หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ก็ไม่ได้เป็นอันตรายและยังเป็นแหล่งบันเทิงให้กับเจ้าหน้าที่อีกด้วย ถ้าคุณเห็นวิดีโอเทปตัวนี้อาจจะเป็นเพื่อนคลายเหงาให้กับคุณก็เป็นได้ อันดับที่หนึ่ง SCP เก้าเก้าศูนย์ The Dream Man และอันดับที่หนึ่งที่ไม่น่ากลัวที่สุดได้แก่ SCP หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ชายคนหนึ่งที่ปรากฏตัวในความฝันของผู้คน และมักจะเตือนเกี่ยวกับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แม้ว่าคำเตือนของเขาจะไม่เป็นความจริงเสมอไป แต่ SCP เก้าเก้าศูนย์ ก็ไม่ได้เป็นอันตราย และยังเป็นที่น่าสนใจของนักวิจัยที่ต้องการศึกษาเกี่ยวกับความฝัน และการมองเห็นอนาคต บางทีเขาอาจจะเป็นแค่ผู้หวังดีที่จะพยายามช่วยเหลือเราก็เป็นได้ และนี่ก็คือ SCP ที่เป็นมิตรกับมนุษย์มากที่สุดจาก SCP Foundation หวังว่าคุณจะสนุกและได้รับความรู้ใหม่ๆจากวิดีโอนี้ และอย่าลืมไปแล้วว่า SCP Foundation ไม่ได้มีแค่ความมืดมิดและน่ากลัว แต่ยังมี SCP อีกมากมายที่น่าสนใจและเป็นมิตรรอให้คุณค้นพบ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวความลี้ลับและ SCP อีกมากมาย ก็ติดตามช่องของเราไว้ และคอมเมนต์มาถ้าสนใจเรื่องราวไหนเป็นพิเศษ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาทำให้ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ช่องนี้เป็นช่องใหม่